ากซับใจให้มันเป็นจริงๆ
เอาละครับ
คนต้มเก่งหลาย
เอาละครับแม่ฮันนี่มาแล้วครับ
ต้มโลดอายเสียงทวงสัญญาที่ดังแมวมาจากสาวอุบล
ฮันนี่สีอีสานครับท่านผู้ชมครับ
ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแมว
เอาละครับงอกงอกแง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 กงอกครับแสดงว่าแม่ฮันนี่จะให้นะครับท่านผู้ชมครับ
ดังสะกิดเตือนใจ เขาไกลแม่มูลจำได้ฝั่งมูลหน้า
ดูมือแม่ครับ งอกงอกแงกแงกครับเป็นเลขห้าครับ
หนาว
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับมื้อนี้เนาะครับเนาะผมกะได้เดินทางครับมาที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่ครับท่านผู้ชมครับ มาเพื่อที่จะขอโค้งสุดท้ายครับ แนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับซึ่งมื้อนี้ครับผมสิเข้ามาหาคุณแม่ปานอมครับหรือว่าคุณยายปากแดงเนาะครับเนาะว่าโค้งสุดท้ายนี้ครับยายปากแดงเพิ่นสิขอโชคขอลาภกับแม่ฮันนี่เป็นตัวไหนครับห้ามกระพริบตาเนาะครับเนาะห้ามกระพริบตาอ่าสาธุสาธุอ่ะครับท่านผู้ชมครับซึ่งอ่าก็ได้มี เอฟ ซี เนาะครับเนาะได้นำดอกไม้นะครับเป็นชุดดอกไม้สวยๆมาถวายแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับอ่าสาธุเด้อสาธุแม่จังไดจังไดกะโค้งสุดท้ายเนาะก็ขอให้ศาลเจ้าแม่ฮันนี่จงโปรดเมตตาจงซอยเหลือประชาชนผู้ตกทุกข์ได้ยากตอนนี้เศรษฐกิจกะบ่ดีลำบากลำบนหาเช้ากินค่ำหาค่ำกินเช้าก็ขอให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานจงเปิดโชคเปิดลาภให้กับผู้ค้าเพื่อที่จะนำไปมอบให้กับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านครับเอาละครับท่านผู้ชมครับสิพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับยายปากแดงเลยนะครับเนาะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้คุณยายปากแดงเพิ่นก็รอแล้วครับรอเพื่อที่จะขอโค้งสุดท้ายให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะสวัสดีครับ
เป็นแตก
คุณยายปากแดงครับสวัสดีครับเป็นยังไงครับโค้งสุดท้ายจะถึงนี้
โค้งสุดท้ายกะดีใจ
ครับ
ใจได้ก้อนใหญ่ๆมั้งแม่ฮันนี่บอกกับปู่ดำ
ครับ
ตักบาตรทุกมื้อมือเช้าไปตักกันมีสังฆทานอยู่บ้านที่สัญญากันไว้
อืมครับ ครับ
ตักทุกวันนะวันละห้าลูกตักทุกวันจ้ะก็ขอพรจากเพื่อนกะสำเร็จค้าขายกะเงินไหลมาไหลมา
อ๋อ ครับ
ทุกคนก็สิเงินเต็มถังตังเต็มบ้านนะคะขอให้รวยๆใช่
ครับ ครับ
จริงนะเราทำได้
ครับ เป็นยังไงครับโค้งสุดท้ายนี้มีความมั่นใจไหมครับที่จะนำโชคนำลาภไปฝาก เอฟ ซี ท่านผู้ชม
ค่ะ
มั่นใจเนาะ
มั่นใจอยู่จ้ะ
โอเคครับแสดงว่าเมื่อคืนนี้ฝันดี
ค่ะ ค่ะก็แล้วแต่บุญวาสนาของคนทุกคนเนาะ
อืม ครับ
ค่ะทุกคนกะขอโชคขอลาภ
ครับ
เฮามองบ่เห็นว่าเลขมันจะออกตัวใดออกตัวใด
ครับ
แต่วาสนาคนเฮามันกะบ่แน่เขียนให้เป็นโตบ่ซื้อก็มีเนาะบางทีก็บ่ไม่ชอบ
อืม ครับ
นะ
ครับ
มื้อนี้ก็มาขอโค้งสุดท้ายกับพี่ชินบาร์เบอร์
ครับ ครับ
ก็ขอให้ได้ก้อนใหญ่ๆโตๆ
ครับ
เฮาก็มีน้ำแดงน้ำเปล่าพวงมาลัย
ครับ
มาลัยในดาวเรื่องใหม่ๆคือเก่าเพราะว่าตาเพิ่นเพิ่งเอามาให้
อ๋อครับ ครับ
ก้อนใหญ่ๆโตๆ
ครับคุณยายปากแดงแล้วเนาะก็ได้นำชุดไหว้ มีน้ำเปล่าน้ำแดงครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นอ่า เป็นดอกดาวเรืองใช่ไหม
ค่ะใช่ดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรือง
นั่นไง
ใหม่ๆเลยเนาะ
ด้านหน้าจากใหม่ๆ
เอาเอาไปถวายแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับเพื่อที่จะขอโชคขอลาภโค้งสุดท้ายครับ มาลุ้นกันละครับว่าโค้งสุดท้ายนี้ อ่ะยายปากแดงครับ เพิ่นสิแผงดิดแนวใดครับ
ขอกับแม่ฮันนี่ศรีสาร
ครับ อ่ะครับท่านผู้ชมครับโปรดอย่ากระพริบตาครับเนาะ
เอา โมทีมจะเอาให้ไปก่อนประเด็น
โปรดอย่ากระพริบตา
ได้มาจ้ะ ให้เรียบร้อย น้ำสองกุ๊ก
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตามคุณยายปากแดง ครับตรงนี้ครับเป็นศาลแม่ฮันนี่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากทีเดียวครับ
วันนี้เราจะมาขอโชคลาภที่เก่า
อืมครับ
แป๊บนึงนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับ โปรดอย่ากระพริบตานะครับเนาะ ยังไงยังไงก็โค้งสุดท้ายนะครับก็หวังว่าแม่คงจะให้ทั้งสามตัวและสองตัวเด็ดครับ ซึ่ง ฝนก็ได้ตกมาอยู่เมื่อมือเมื่อเว้นนะครับ
เป็นวัด
ฝนให้ความชุ่มชื้นนะครับเนาะ
จ้ะความชุ่มช่วยความร่ำความรวย
ครับ
จ้ะเย็นเย็น
ครับ
เราเปลี่ยนเอาตัวนี้มันจะเด้งขึ้น อ่า
ท่านผู้ชมครับ
สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารเมื่อนี้เพิ่นก็มี น้ำแดงน้ำเปล่ามีพวงมาลัย มื้อเช้านี่ก็ได้กิน <coughs> ขนมข้าวโพดของหวานเนาะขอมาขอโชคลาภตรงนี้เมื่อนี้เป็นโค้งสุดท้ายเด้อเพิ่นเด้อไปขอกับเจ้าที่เจ้าทางปู่ดำกับคุณยายปากแดงขอโชคขอลาภขอให้ทุกคนได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยขอเงินได้เงินของานได้งานขอให้ปาฏิหาริย์จงมีจริงขอให้ปังปังรวยๆนะคะ โอ้คนดูดกินดูดกิน
อืม
เห็นไหมน้ำมันไหลขึ้นไหลขึ้น อ้าววันนี้ให้โชคให้ลาภขอให้ปาฏิหาริย์จงมีจริงขอให้ปังๆ
ดูสีหน้าแววตาของแม่นะครับ ไม่น่าจะพลาดครับสำหรับงวดนี้นะครับเนาะคงจะพลาดยากครับ ครับคุณผู้ชมครับ จะตามคุณยายปากแดงไว้นะครับเนาะ
สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารขอให้ทุกคนเฮงๆรวยปังๆขอเงินได้เงินของานได้งานขอให้ประสบความสำเร็จและมั่งมีสีสุขร่ำรวยมื้อนี้เป็นมื้อดีเด้อมื้อนี้มันก็มีแต่สังฆทานเนาะ สองบ้านสามบ้านน้องน้องสำโรงแล้วก็ไอ้บ้านหนองแวงและก็หลายๆบ้านที่เพจสังฆทานแจกคนกินมีข้าวมีปลามีอาหารทุกสิ่งทุกอย่างอาหารหวานข้าวขอทุกคนได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขมื้อนี้มาขอโชคลาภขอโค้งสุดท้ายกับแม่ฮันนี่ศรีสารขอทุกคนเฮงๆรวยปังๆขอให้ได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขร่ำรวย ละเดือนมีนามาถึงแล้วบ่มีแววอายสิโพ หลอกให้นางแต่งสุดสีโกโกไว้ค่อยท่าเท่าแก่มา แลมสองคำแล้วเนอ อายไปอยู่ทางใด อาย ละสร้างเป็นคนลืมไว้บ่จำซ้ำบ่น้องว่าเขาว่าใช้ไปมันสาวพนวนกำขอนแก่น สาวชุมแพ้ได้นางแงนคอยหาตั้งครึ่งเดือนเออเออเออ สาธุสาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารขอให้ดวงวิญญาณแม่ฮันนี่ศรีสารให้โชคลาภของปู่ดำกับคุณยายปากแดงหรือดวงวิญญาณตรงนี้ขอเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภ สาธุเด้อถ้าดวงวิญญาณของแม่ฮันนี่ศรีสารอยู่ตรงนี้ขอให้เฮงเฮงรวยปังปังขอได้แต่สิ่งที่ดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยมาขอเงินให้ได้เงินของานให้ได้งานขอให้เงินเต็มถังขอให้ตังเต็มบ้านขอให้ได้แต่สิ่งที่ดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยเลขตัวใดน้องวดนี้ก็ใช่ตัวใดน้อดวงวิญญาณทุกดวงเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภนี่แหละคนเราทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ทุกคนดวงวิญญาณทุกดวงที่เราไม่รู้จักที่มันเรียกมาก็ให้ได้กินข้าวกินปลาขอขอบคุณพระคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์และภูมิเจ้าที่ตรงนี้ขอจงเปิดบารมีจงเปิดขอได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยเด้อ อย่าปิดอย่าบังให้โชคให้ลาภก้อนใหญ่โตๆขอให้ปังปังเฮงรวยๆขอทุกคนประสบความสำเร็จและร่ำรวยร่ำรวยเฮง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 รวยรวยปังปัง
ผู้ชมครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะถ้าให้ท่านผู้ชมนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ อ่ะมาลุ้นกันนะครับเนาะว่า คุณแม่ประนอมครับ จะสื่อจิต ไป ถามโชคถามลาภกับแม่ฮันนี่จะได้หรือเปล่าครับ ต้องรอสักครู่นะครับเนาะ
ฝันฝันฝันเห็นทุกคืน นอนสะอื้นยืนเดียวได้ ตื่นขึ้นมายืนซึมเป็นสาลือสาลืมลืมล้างหน้าสีฟัน รักรักรักเขาจนหมด ต้องรันทดนอนจาบัน รักแต่เธอคนเดียวผูกว่าเจียวสัมพันธ์ทุกคืนวันเฝ้าแอบมอง หลับคืนนี้ฝันไปว่า
ครับท่านผู้ชมครับ
พี่ไปนาเคียงผู้น้อง ไปไล่ควายด้วยกันจนตะวันแดงแดงน้องยังแกล้งงง
หนึ่งครับหนึ่งหนึ่งครับเอาละครับ
หลับคืนนั้นฝันประหลาด
มาแล้วครับตัวแรกครับ
พี่ตัดขาดไม่เหลือเยื่อใย
เป็น เลขหนึ่งนะครับเนาะ
แต่มันก็เป็นจริงมีผู้หญิงคอยเอาใจเห็นคนใหม่ดีกว่าเรา
มาดูตัวต่อไปครับว่าแม่ฮันนี่จะให้ตัวไหนครับ สาธุสาธุ
เศร้าฝันใดสินอนหลับดีสอดแจงจังปางเดี๋ยวนี้ฟังหรือฝันไหลๆฝันไงมาเศร้าฝันว่าเจ้าเดียวหักเดียวสั่งมันเป็นอย่างสร้างฝันเอาหายหรือพี่ชายสั่งน้องไปมองสาวคุ้มบันทงฝันว่าหลงเขาหลายแท้ๆจริงบ่จังว่าเสียงน้องได้เคียงคนคอยคอยคู่
เอาละครับเป็นเลขสองครับหนึ่งสอง หนึ่งสองอะไรครับหนึ่งสองอะไรครับ เอาละครับ ผมรู้สึกว่าตอนนี้แม่ฮันนี่สิงสถิต ที่ตัวยายปากแดงครับ ออกมาบอกเลขกันนะครับเนาะ ครับเป็นเลขศูนย์ครับ เป็นเลขศูนย์
ขันมอเอ็นนู
ศูนย์อะไรครับ
คงตายแน่คงตายแน่อ๋ออ๋อ ลานา
สาธุเป็นเลขห้าครับเป็นเลขห้าแสดงว่าแม่ให้สองตัวหรือเปล่าครับแม่
สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารถ้าดวงวิญญาณอยู่ตรงนี้ขอให้ฮันนี่ศรีสารให้โชคให้ลาภขอให้มั่งมีคนขอให้เฮงๆรวยปังๆสาธุสาธุสาธุ
ครับ สาธุสาธุ
เอาบัดนี้ส่งทางก่อนกลับบ้านส่งทางก่อนกลับสู่ดวงสว่างสู่ดวงสวรรค์ชั้นฟ้าดาวดึงส์ขอทุกคนได้แต่สิ่งดีมั่งมีสุขร่ำรวยขอเงินได้เงินของานได้งานขอทุกคนประสบความสำเร็จและมั่งมีสีสุขร่ำรวย
ครับท่านผู้ชมครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันเนาะ เมื่อกี้นะครับเนาะผมรู้สึกว่า ยายปากแดงครับเพิ่นสื่อจิต ขึ้นไปหาเจ้าแม่นี่สีสันครับ เพิ่นกะสี่ไม้สี่มือครับ เป็นหนึ่งกับสองและศูนย์กับห้าครับอ่ะ มาดูอีกครั้งนะครับเนาะว่าแม่ฮันนี่จะให้ตัวไหนครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ
เสียแรงที่น้องให้รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย
มาแล้วครับ เอาละครับ
อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ้านวมอ่อนหมอนข้างวางเฉย
แม่ฮันนี่มาเองเลยครับท่านผู้ชมครับ
แต่พี่ เงียบหายไปเลย
ดูลีลาการฟ้อนของยายปากแดงครับ
หายไปเลยหายหน้าหายตาม
คล้ายๆเป็นการฟ้อนของแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ
อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แน่ละเนียงแล้วจึงไม่มา
เอาละครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับ ย้ำครับเป็นเลขหนึ่งเหมือนเดิมครับหนึ่งอะไรครับ
น้องนั่งเอามือค้ำข้างหัวใจคอยด่างโศกเศร้าโศกา
ย้ำอีกแล้วครับ อ่าครับท่านผู้ชมครับ สุดยอดจริงครับ
บุญต่ำน้อยวาสนา
แม่ฮันนี่ เป็นเลขสองครับเป็นเลขสองหนึ่งสองย้ำอีกนะครับย้ำอีกนะครับ
บุญต่ำน้อยวาสนา มันเจ็บอุรามารักเข้าข้างเดียว
รู้สึกว่าแม่ฮันนี่จะยิ้มด้วยครับ เอาละครับ
เลี้ยวบางนาคนต่อนี่แวว
ดูดีๆครับ
แฟนเจอแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แตง
เป็นศูนย์นะครับเป็นเลขศูนย์
หอยสาวแรงเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งเดผู้ชายทุกรายเจ้าชู้จีคอ
ไม่จำครับ ย้ำย้ำย้ำ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตบหน้าอกครับ
มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่
เอาละครับตบหน้าอกแล้วครับ หมายความว่ายังไงครับ
มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่
เอาละครับเสียงดังขึ้นดังขึ้นแล้วครับ
อยากซับใจให้มันเป็นจริงจริง
เอาละครับ
คนต้มเก่งหลาย
เอาละครับแม่ฮันนี่มาแล้วครับ
ต้มโลดอาย
เอ้ยยะ
ขันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสีสมใจเจ้า
เอาละครับดังขึ้นดังขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ขันบ่เอายามาขอมามัน
ศูนย์อะไรครับศูนย์อะไรครับ
เหลือแห้งต่างทามันอายดินและฟ้า
สาธุสาธุแม่ อุ้ย
ขอแล้วมิเฉย
ตบเบาๆเด้อแม่เด้อ
ผู้ถูกเจยมันนายเอาเหลือจังแม่นเสียแรงรอ
ตบเบาๆเด้อแม่เด้อ จะตบแห้งไหมเป็นเลขห้าครับเป็นเลขห้า
ได้สู่ขอ ก็ยัง งา
ชัดเจนแล้วครับเนาะชัดเจนแล้วใช่ไหม
สาธุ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 เจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำยายปากแดงขอทุกคนมั่งมีสีสุขขอให้เงินเต็มถังขอให้ตังเต็มบ้านขอให้โชคลาภก้อนใหญ่ๆโตๆเด้อเมื่อวันจันทร์นี้ขอได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขและร่ำรวยนะคะ
เอาละ สาธุ สาธุ อ่ะ คุณแม่เอ้ยคุณแม่ ที่คุณแม่บอกนี่ชัดเจนมากงวดนี้ มีสองกับหนึ่งและมีศูนย์กับห้า ลูกอยากสิ ขอเลขธูปจากแม่แม่พ่อสิมีความเมตตาให้ลูกให้หลานบ่แม่เอ้ย เป็นเลขธูปสักสามตัวเด้อแม่เด้อคุณแม่ป่านน้อมครับ คล้ายๆว่าแม่ฮันนี่มอสิงร่างครับทุบหน้าอกดังปั้ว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 ครับอ่ะเป็นเลขสองตัวนะครับเนาะที่ผมเห็นอ่ะถ้าท่านผู้ชมเห็นตัวไหนอ่ะที่แม่ยกไม้ยกมือให้กะลองนำไปพิจารณาครับเนาะต่อไปเป็นเลขธูปของแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับโค้งสุดท้ายครับมาดูกันครับ
จ้ะ สามตัวตรงๆเด้อเปิดโชคเปิดทาเปิดโชคเปิดลาภขอได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขและร่ำรวยขอเงินได้เงินของานได้งานขอให้ปาฏิหาริย์จงมีจริงขอได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขและร่ำรวยนะคะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นเลขธูปโค้งสุดท้ายจากแม่ฮันนี่อีหลีครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งเลขธูปของแม่ฮันนี่นะครับก็เคยเข้ามากเลยครับบ่ว่าจะเป็นสามตัวและก็สองตัวครับ โดยเฉพาะ งวดที่ผ่านมาครับ โอ้โหครับท่านผู้ชมครับสามตัวจริงครับก็คือแปดหกห้าเนาะแปดหกห้า เอาละครับธูปงวดนี้จะได้ตัวไหนครับอ่ะเดี๋ยวคุณแม่ประนอมจะ ไปขอตรงๆร้องเพลงขออ้อนวอนจากแม่ฮันนี่ขอให้เลขปรากฏ ออกมา ในธูป
จ้ะสาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ขอเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภทุกคนก็ว่างถึงฟังพึ่งพา พิงกับเจ้าที่เจ้าทางตรงนี้กับภูมิเจ้าที่ตรงนี้สิบหกแผ่นฟ้าสิบห้าชั้นดินขอให้ปังปังเฮงรวยขอให้ดวงวิญญาณทุกดวงหรือดวงวิญญาณของแม่ฮันนี่ศรีสารพร้อมกับสากลสอดรักดวงวิญญาณที่เราไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามขอเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขและร่ำรวยขอเงินได้เงินของานได้งานขอให้ปาฏิหาริย์จงมีจริงขอโชคลาภก้อนใหญ่โตๆขอให้เงินเต็มถังขอให้ตังเต็มบ้านนาชาลิติข้าวของเงินทองไหลมาเทมานาชาลิติขอให้มีแต่ความมั่งคั่งและร่ำรวย เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล
ผู้ชมครับ
ถึงคนที่ลืมความหลังให้หลังน้ำมูล
อืม
หากบ่จริง ทิ้งสาวให้ว้าวุ่น น้ำใจช่างเปลี่ยนเวียนหุ่นบ่ลืมสัญญาเมื่อคราวก่อนนั้น
ครับ
สัญญาปังมูลฤดูดอกคูณบานเหลืองตะการ
ครับท่านผู้ชมครับ
สายทานแม่มูลไรรังดังชาวสวรรค์
หนึ่งนะครับย้ำย้ำหนึ่งครับย้ำหนึ่งหนึ่งสองครับสองหนึ่งสองครับ
น้องร้อง เรือ สุขเครือสัญญาหักมัน
หนึ่งสอง
บ่นึกว่าจะเปลี่ยนผันสิ้นแล้วความฝันแห่งลำน้ำมูล
ครับย้ำแล้วย้ำอีกครับ
หักบ่ทิ้งพ่อทิ้ง
เอาละครับ ศูนย์ครับศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับ
ลืมง่าย
ย้ำแล้วย้ำอีกครับศูนย์
น้ำมูลใสแต่น้ำใจหักคุณ
เอาละครับท่านผู้ชมครับศูนย์อะไรครับ
นี่ระนอใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนหุ่น
ดูมือแม่ครับ
ลวงหลอกสาว
ดูมือแม่ฮันนี่สีอีสานครับท่านผู้ชมครับ
ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแว่วดังสะกิดเตือนใจ
เอาละครับงอกงอกแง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 กงอกครับแสดงว่าแม่ฮันนี่จะให้นะครับท่านผู้ชมครับ
เข้าไกลแม่มูลจำได้ฝั่งมูลหน้าหนา
ดูมือแม่ครับ งอกงอกแงกแงกครับเป็นเลขห้าครับเป็นเลขห้าย้ำ
ว สาวสู้ทน
ชัดเจนนะครับเนาะศูนย์ห้าห้าศูนย์ครับ
น้องคนรอคอยข่าวฝนลาเริ่มแล้วลมหนาวพี่คงลืมสาว
เอาละครับท่านผู้ชมครับ สังเกตเลขธูปครับ ตัวแรก
อุบลแล้วน้อง
ตัวแรกเป็นเลขห้าครับเป็นเลขห้าธูปตัวแรกเป็นเลขห้าครับ
สาธุเด้อขอให้ดวงวิญญาณตรงนี้เปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภให้ทุกคนมั่งมีสีสุขและร่ำรวยลูกก็ขอขอกับนี่แหละเจ้าที่เจ้าทางขอให้ทุกคนมั่งมีสีสุขทุกคนก็ลำบากเนาะช่วงนี้ช่วงวิกฤต ขอทุกคนมั่งมีสีสุขหอยแม่ฮันนี่สีสารกับปู่ดำกับคุณเจ้านี้ ตรงนี้เปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภให้ทุกคนได้เงินก้อนใหญ่ๆโตๆเด้อ
เอาละครับตัวแรกครับ
ห้ามาแล้ว
เป็นเลขห้าจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
สาธุสาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่สีสารขอทุกคนเฮงเฮงรวยรวยปังปังขอได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยขอเงินให้ได้เงินของานได้งานขอให้ประสบความสำเร็จและมั่งมีสีสุขร่ำรวยนะ
ครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นด้วยกันครับ ตัวแรกครับตัวแรกครับมาลุ้นกันครับว่าแม่ฮันนี่ศรีอีสานที่ให้ได้ครับโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ งวดประจำวันที่หนึ่งครับเดือนกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขสองตัวมาเลยครับแม่ฮันนี่ให้นะครับ มาลุ้นกันแล้วครับว่า ยายปากแดงนะครับเนาะซึ่งสื่อจิตไปหาแม่ฮันนี่จะให้ตัวไหนเพิ่นกะสิจับลูกปิงปองใส่มือของยายปากแดงนะครับ เอาเด้อแม่เด้อสิให้ได้ก็จับลูกโยนลูกใส่มือยายปากแดงเด้อแม่เด้อเอาละเพิ่นโยนให้ตัวไหนครับ เป็นตัวไหนครับเป็นหกหรือเป็นเก้า น่าจะเป็นเก้านะ โอ้ครับท่านผู้ชมครับ เป็นเก้าครับฝั่งโน้นมีไหมแม่ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นมีไหม
นี่ค่ะ
โอ้ฝั่งนี้มีครับเดี๋ยวนะเป็นเลขอะไรครับเนี่ย น่าจะเป็นเลขเก้าไม่เก้าก็หก
เก้าก็ได้หกก็ได้
เนาะ
จ้ะ
เก้าก็ได้หกก็ได้ครับอ่ะ ต่อไป เป็นตัวสุดท้ายนะครับ ต่อโชคต่อลาภซื้อมือย่ายปากแดงให้มันตรงๆในแม่เด้ออย่าให้ผิดอย่าให้เปลี่ยนอย่าให้เคลื่อนแม้แต่ตัวเดียวแม่หกเป็นเก้าเก้าเป็นหกอย่าให้แปรให้ตัวเดียวกันขอตรงๆนะแม่ เอาละครับงวดประจำวันที่หนึ่งครับกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขสลากสัญจรครับเลขท้ายสองตัวครับเป็นเลขศูนย์เนาะอ่ะชัดเจนครับเป็นเลขศูนย์ เก้าศูนย์ อ่าชัดเจนนะครับเก้าศูนย์นะเม็ดเดียวครับ อ่ะท่านผู้ชมสิตีเก้าเป็นหกก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมแล้วเนาะอ่า เก้าศูนย์ครับเก้าศูนย์หรือว่าหกศูนย์อ่ะเดี๋ยวผมสิเห็นให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆนะครับเนาะ ให้เห็นชัดๆครับ อ่านี่แหละครับ เม็ดเดียวจริงครับเม็ดเดียวจริงๆก็คือเก้าศูนย์ครับเก้าศูนย์ เก้าศูนย์นะครับเนาะอ่ะสิตีเป็นหกศูนย์อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมครับอ่ะเลขสองตัวอะไรนะครับเนาะ เก้าศูนย์เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมครับไปลุ้นเลขธูปนะครับเนาะ
ดูเลข เอาแค่นี้เนาะเอาแค่สองตัวพอ
สองตัวพอครับ
โอเค
สาธุสาธุเม็ดเดียวจริงๆครับสำหรับเลขปิงปองเม็ดเดียวจริงๆครับ
สวยนะคะ
อ่ะให้ดูใหม่ครับท่านผู้ชมครับ อ่า ถ้าหากว่ามันตรงจิตตรงใจกับท่านผู้ชมครับก็หายลองนำไปพิจารณานะครับเนาะหาหากว่าบ่ตรงจิตตรงใจกะ เลื่อนผ่านสาธุสาธุเอาละครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปลุ้นเลขธูปเลยนะครับเนาะว่าแม่ฮันนี่ศรีอีสานโค้งสุดท้ายนี้ จะ ให้โชคให้ลาภตัวไหนให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาครับ มาแล้วครับเลขธูปครับตัวแรกนะครับเนาะตัวแรกตัวแรก ตัวแรกเป็นเลขห้าครับ ตัวที่สองโผล่แล้วครับ เป็นเลขเจ็ดแน่นอนครับ เป็นเลขเจ็ดแน่นอนอ่ะชัดเจนครับเนาะชัดเจนห้าเจ็ดห้าเจ็ดสาธุสาธุอ่ะเหลือแค่ตัวสุดท้ายเนาะเนาะเหลือแค่ตัวสุดท้าย สาธุสาธุ แม่เอ้ยจังใดจังใดงวดนี้ก็ขอให้เข้าสามตัวตรงๆในแม่เด้อ หากว่างวดนี้เข้าสามตัวตรงๆแม่ ผู้ขา ก็สิได้มาแก้บนร้องเพลงถวายแม่พร้อมกับดอกไม้มาลัย บ่ว่าสิเป็นส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างสินำมาเซ่นไหว้แม่ขอให้แม่ จง แสดงปาฏิหาริย์ให้ออกสามตัวได้ถูกตรงๆนะแม่เด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะอ่าก็ให้ท่านผู้ชมนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ มาลุ้นกันต่อครับเลขธูปโค้งสุดท้ายของแม่ฮันนี่เสียงอีสาน อ่าสื่อจิตไปหาแม่ฮันนี่โดยยายปากแดงครับ ห้าเจ็ดเอาละครับเจ็ดอะไรครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ มาลุ้นกันนะครับเริ่มโผล่แล้วครับเริ่มโผล่แล้วครับเริ่มโผล่แล้ว นะครับเนาะตอนนี้แม่ฮันนี่ ผมคิดว่ากำลังไปกองสลากสัญจรนะครับ ไปกองสลากสัญจรเพื่อที่จะหมุนโชคหมุนลาภนะครับเนาะให้มาตกอยู่ในธูปแม่ครับ เอาเด้อแม่เด้อจังใดจังใดกับไปดลบันดาลจิตเด้อแม่เด้อเจ้าหน้าที่อยู่กองสลากแม่ บอกว่าสิเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ชายหรือผู้หญิงเด้อแม่เด้อคนหัวล้านคนหัวเถิกโตตำตำดำเตี้ยลงพุ่งลงขอบกระขอกระเทยกระซังแม่ดลบันดาลจิตเจ้าหน้าที่เหล่านั้นให้หมุนเลขจากกองสลากเด้อแม่เด้อให้มาตกอยู่ในธูปแม่ อ่าทั้งสามตัวเด้อแม่เด้อเอาละครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับมาแล้วครับ สงสัยน่าจะเป็นเลขหกครับ มาแรงจริงๆครับห้าเจ็ดหก งวดนี้น่าจะเป็น เจ็ดหกครับท่านผู้ชมครับห้าเจ็ดหก เอาละครับท่านผู้ชมครับ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วครับ ห้าเจ็ดหกนะครับเนาะห้าเจ็ดหก ใช่ไหม รอให้ธูปไหม้สุกก่อนครับเนาะรอให้ธูปไหม้สุกก่อนสาธุสาธุ เสียดายนะครับเนาะ ซึ่งเมื่อคืนนี้ไปต่างประเทศก็คือเจ็ดหก เอาละครับ ไทย หรือว่าต่างประเทศก็เหมือนกันครับเนาะ สาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นด้วยกัน มาลุ้นด้วยกันครับว่าแม่ฮันนี่โค้งสุดท้ายจะให้ ตัวไหนครับตัวสุดท้ายครับ ใหม่แล้วครับตัวนี้ครับใหม่แล้วครับแม่แสดงปาฏิหาริย์นะครับ สาธุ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  ขอตรงๆนะแม่เด้อ ห้าเจ็ดหกเด้อแม่เด้อ ห้าเจ็ดหกขอให้ออกตัวนี้ตรงๆนะแม่เด้อสาธุสาธุเอาละครับโค้งสุดท้ายจริงๆครับ อ่าครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขหกจริงๆครับ ดูกันให้ชัดๆนะครับเนาะดูกันให้ชัดๆอ่าครับท่านผู้ชมครับห้าเจ็ดหกนะครับเนาะสามตัว ถ้าหากว่าท่านผู้ชมจะไปตัดเล่นสองตัวจับเป็นเจ็ดหกหกเจ็ด อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมครับเนาะเพราะว่าคนเฮากะมักบ่คือกันครับชอบไม่เหมือนกันครับ ป้าเจ็ดหกจริงๆครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ชัดเจนแล้วนะครับเนาะชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับเป็นเลขหกจริงๆนะครับเนาะไม่ใช่เลขแปดครับเป็นเลขหกจริงๆห้า เจ็ดหกห้าเจ็ดหกงวดนี้โค้งสุดท้ายสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ โค้งสุดท้ายอีหลีครับท่านผู้ชมครับ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือน กันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบแปดครับ ซึ่งวันนี้ครับ ผม ก็ได้ ให้คุณยายปากแดงครับเป็นคนขอโชคขอลาภกับแม่นี่ครับ เอาเป็นเลขที่ว่า แม่ให้นะครับเนาะ จากการแสดงท่าทาง เลขที่มือครับ ก็คือสองหนึ่ง กับศูนย์ห้าครับสองหนึ่งกับศูนย์ห้านะครับเนาะ และเลขปิงปองครับ เก้าศูนย์ครับ สองหนึ่งศูนย์ห้าเก้าศูนย์สามเม็ดครับเนาะสามเม็ด แต่ว่าที่ผมหวังจริงๆก็คือเลขธูปของแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ ชัดเจนครับ ห้า เจ็ดหกครับห้าเจ็ดหก ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณานะครับเนาะ อ่า ห้าเจ็ดหกถ้าหากว่าท่านผู้ชมสินำไปตัดออกมาซอยออกมาเป็นเจ็ดหกหกเจ็ด ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมครับผมกระแต่หวัง ให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ หวังแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับเนาะ จงโดนบันดาลครับให้เข้าสามโตและก็ขอให้ท่านผู้ชมครับ จงมีโชค มีลาภครับให้สมหวังสมปรารถนาในงวดวันที่หนึ่งนะครับเนาะมื้อนี้ครับผมชินบาร์เบอร์ Studio ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมก่อนครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ